สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Influencer เป็นเรื่องราวของ Influencer สาวสวยชื่อดัง ที่ได้มาท่องเที่ยวทำคอนเทนต์ที่เกาะแห่งหนึ่งในประเทศไทย ทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีนะครับ แฟนคลับของเธอชื่นชอบวิวทิวทัศน์ที่นี่ จนกระทั่งเธอได้ไปรู้จักหญิงสาวคนหนึ่งที่อาสาจะพาเธอไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ หญิงสาวคนนั้นบอกว่าเธอจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของชีวิต ที่เธอจะไม่มีวันลืมเลย แล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่เกาะกลางทะเลอันสวยงาม และเมื่อซูมเข้าไป ก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ริมชายหาด และมันก็คือจุดเริ่มต้นของปมปริศนา จากนั้นนะครับ หนังก็ได้พาเรามารู้จักกับเมดิสัน เธอมีอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และตอนนี้เธอก็กำลังไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี อยู่ ซึ่งคอนเทนต์ที่เธอทำอยู่นั้นก็จะเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพราะตัวเธออยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ และปีนี้เธอก็ตั้งเป้าว่าจะออกเที่ยวให้มากขึ้น และสถานที่ที่เมดิสันกำหนดแผนการท่องเที่ยวเอาไว้ก็คือประเทศไทยนั่นเอง และพอเธอเดินทางมาถึงเมืองไทยนะครับ เธอก็เริ่มถ่ายคลิปวิวสวยๆลง Facebook แล้วก็ได้ FaceTime คุยกับเจเพื่อนสนิทของเธอ เธอเล่าให้เจฟังว่าเธอมาเมืองไทยเพียงคนเดียว และก็เสียดายที่ไลอันแฟนของเธอมาไม่ได้ เพราะเขาว่าติดงาน ในคืนนั้นนะครับ ระหว่างที่เมดิสันกำลังนั่งดื่มอยู่ในรีสอร์ท ก็มีชายชาวอังกฤษเดินเข้ามานั่งคุยด้วย เหมือนจะมาจีบเธอ เธอก็จำเป็นต้องคุยอย่างเสียไม่ได้ แต่ชายคนนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ จนกระทั่งซีผู้หญิงที่นั่งอยู่แถวนั้น ได้เดินเข้ามาช่วยเธอ แล้วก็พาเธอออกมาจากตรงนั้นจากนั้นทั้งสองสาวก็คุยกันอย่างถูกคอ ซีก็เลยอาสาจะพาเมดิสันไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้ นั่นก็เลยทำให้ในวันต่อมานะครับ ซีพาเมดิสันขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เหมือนว่าซีรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยเป็นอย่างดี ทั้งคู่เที่ยวกันตั้งแต่เช้ายันมืด ทำให้เมดิสันนะครับรู้สึกประทับใจเธอมาก จากนั้นพวกเธอก็กลับที่พักกัน แต่ทว่าพอไปถึงห้องพัก เมดิสันก็ตกใจมากที่ห้องพักของเธอถูกงัดเอกสารสำคัญและของมีค่าของเธอหายไป เธอรู้สึกแย่มากนะครับ และพอซีรู้เรื่องเข้าก็มาคุยกับเธอ และอาสาจะพาเธอไปเที่ยว ในระหว่างที่ต้องรอพาสปอร์ตเล่มใหม่ แต่ลึกๆแล้วนะครับ เมดิสันก็รู้สึกเกรงใจซีมาก เพราะเธอกับซีเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเอง พอตกดึก เมดิสันก็ได้ FaceTime ไปหาไลอันแฟนของเธอ เขาบอกให้เธอรีบกลับมาเพราะว่ามีงานรออยู่ เมดิสันก็เลยเล่าให้แฟนหนุ่มฟังว่าห้องพักถูกงัดและพาสปอร์ตก็หายไป เธอก็เลยจำเป็นต้องอยู่ต่อสักระยะ แทนที่ไลอันจะเห็นใจและเป็นห่วงนะครับ เขากลับพูดจาไม่ดีใส่เธอ เมดิสันก็เสียใจมากที่ต้องมาเจอคำพูดแบบนี้จากปากคนรัก เธอก็เลยขอเลิกกับไลอัน ไลอันก็รู้ตัวเองว่าพูดแรงเกินไปนะครับ เขาก็เลยขอร้องให้เธอใจเย็นๆก่อน แล้วพวกเราอ่ะค่อยมาคุยกันใหม่ ต่อมาซีก็ได้พาเมดิสันไปท่องเที่ยวต่อ ซีจะคอยสังเกตดูเมดิสันตลอด แล้วก็เห็นว่าเธอมักจะมีปัญหากับไลอันอยู่เป็นประจำ ซีเลยพยายามพูดให้เธอตื่นเต้น ว่าพรุ่งนี้เธอจะมีเซอร์ไพรส์อันใหญ่ และเช้าวันต่อมาซีก็ได้พาเมดิสันลงเรือเล็กนะครับ แล้วขับออกไปที่เกาะร้างกลางทะเลที่อยู่ห่างไกลอย่างชำนาญ พอมาถึงเกาะที่ว่านี้เมดิสันก็รู้สึกชอบสถานที่แห่งนี้มาก บนเกาะมีเศษฟืนที่หลงเหลือจากการจุดไฟ สายตาของเธอมองเห็นรอยขีดที่ขีดลงบนขอนไม้ ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร แล้วทั้งสองสาวก็ตกลงที่จะค้างบนเกาะนี้ด้วยกันในคืนนี้แล้วพอพลบค่ำทั้งสองคนก็พากันไปก่อกองไฟนั่งคุยกัน เมดิสันนึกถึงอดีตและเล่าให้ซีฟังว่าตอนที่เธอเรียนเนตรนารีจะมีเพื่อนๆจับกลุ่มเล่าเรื่องผีและเรื่องสยองสยองให้ฟัง เคยมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าหากจะฆ่าเมดิสันน่ะนั้นง่ายมากเลย แค่จับเธอมาจัดการบนเกาะร้างที่ห่างไกลผู้คน จะตะโกนร้องให้ใครช่วยก็ไม่มีใครได้ยินพอซีได้ฟังแบบนั้นเธอก็มีสีหน้าแปลกๆนะครับ ซีบอกว่าถ้าเป็นเธอ เธอจะไม่ฆ่าเมดิสัน แค่ปล่อยเมดิสันไว้บนเกาะร้าง ไม่มีเรือขับผ่าน มือถือก็ไม่มีสัญญาณ ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ ต้องหาอาหารเองและก็ไม่มีน้ำดื่ม แล้วในที่สุดเธอก็จะหมดแรงและเสียชีวิตไปเหมือนคนก่อน หลังจากพูดจบนะครับ เมดิสันก็หัวเราะที่ซีเล่าอะไรออกมาเป็นตุเป็นตะ เธอก็เลยแย้งไปว่านิยายเรื่องนี้มีจุดอ่อนตรงที่ว่าถ้าหากเธอหายไป เอฟ ซี และผู้ติดตามของเธอก็จะรู้ ซีก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าผู้ติดตามไม่มีทางรู้อย่างแน่นอน ถ้าหากเธอเอาบัญชีโซเชียลของเมดิสันมาใช้ แล้วคอยอัปเดตอยู่บ่อยๆ แล้วพอพูดจบเมดิสันก็ออกไปเต้นรอบกองไฟ แล้วคืนแรกก็ผ่านไปพอตอนเช้านะครับ ซีก็ได้แอบขโมยกระเป๋าและข้าวของของเมดิสันที่กำลังนอนหลับอยู่ แล้วซีก็ได้ขึ้นเรือขับหนีไป ปล่อยเมดิสันเหมือนที่เธอพูดไว้เมื่อคืนนี้ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปสามสัปดาห์นะครับ เมดิสันยังติดเกาะอยู่ แต่บัญชีโซเชียลของเธอยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ซีเป็นคนเข้าใช้บัญชีโซเชียลของเธอ และทำการปลอมตัว โดยใช้วิกผมและเสื้อผ้าของเมดิสัน จากนั้นก็ใช้โปรแกรมตกแต่งใบหน้าของซีให้กลายเป็นหน้าของเมดิสัน ตลอดจนโปรแกรมแปลงเสียงด้วย เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ซีได้ขอเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตของเมดิสัน และที่สำคัญก็ยังไม่มีใครจับเธอได้เลย และเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าที่ผ่านมาน่ะ ซีได้ทำแบบนี้กับอินฟลูเอนเซอร์สาวที่ตกเป็นเหยื่อมาแล้วหลายราย จากนั้นซีก็ได้บอกกับ เอฟ ซี ของเมดิสันว่าเธอจะขอหยุดอัปเดตโซเชียลไว้ก่อนอย่างไม่มีกำหนด เพราะเธอต้องการจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ซีก็รู้สึกเบื่อๆ ก็เลย search หาเหยื่อที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์รายใหม่ ในที่สุดเธอก็ไปเจอกับเจสสิก้า ซีก็คอยติดตาม และเมื่อมีโอกาสได้พบกับเจสสิก้าที่กำลังเดินซื้อของอยู่คนเดียว ซีก็เลยเข้าไปตีสนิทด้วย แต่เจสสิก้าดูเหมือนจะระวังตัวมากนะครับ เธอก็เลยไม่สนใจซี ซีเองก็ไม่ยอมลดละ พยายามเข้าไปใน ไอ จี ของเจสสิก้าเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม และคอยติดตามเจสสิก้าอยู่ห่างๆ แล้ววันหนึ่งซีก็ได้เจอกับเจสสิก้าที่ร้านเหล้านะครับ ซีเดินเข้าไปบอกเจสสิก้าว่าเธอเป็นแฟนคลับตัวยง และบอกขอโทษเรื่องเมื่อวันก่อนที่ทำไปทั้งหมดอ่ะก็เพราะว่าอยากคุยด้วยทำให้เจสสิก้าเลิกระแวงซีนะครับ ซีก็พูดชื่นชมเจสสิก้าที่กล้าเดินทางท่องเที่ยวเพียงคนเดียว จนในที่สุดเจสสิก้าและซีก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับ ขณะที่เจสสิก้ากำลังถ่ายรูปกับทีมงานของตัวเอง ซีก็ได้ใช้จังหวะนี้แอบขโมยคีย์การ์ดเข้าไปในห้องพักของเจสสิก้า พอเจสสิก้ากลับมาที่ห้องก็พบว่าห้องของเธอถูกงัดและข้าวของก็หายไป เธอรีบโทรมาบอกซี ซีก็รับสายด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ซีทำทีเป็นช่วยเหลือหาที่พักให้เจสสิก้า โดยพาเธอมาที่วิลล่าสุดหรูที่เมดิสันเคยเช่าเอาไว้ตอนที่รอทำพาสปอร์ต โดยเธอโกหกเจสสิก้าไปว่าวิลล่านี้เธอเช่าอยู่กับแฟน แต่พอมาถึงวิลล่านะครับ ซีก็ต้องตกใจ เพราะว่ามีคนอยู่ในนั้น และผู้ชายคนนั้นก็คือไลอัน แฟนหนุ่มของเมดิสัน ไลอันบอกว่าวิลล่านี้ใช้ชื่อเมดิสันเป็นคนเช่า ซีก็เลยมีสีหน้าไม่สู้ดี แล้วก็รีบแก้ตัวกับไลอันไปก่อน ว่าเธอเป็นเพื่อนกับเมดิสัน จากนั้นนะครับ ซีก็เริ่มคิดว่าจะเอายังไงต่อดี เธอเลยปลอมเสียงเป็นเมดิสันนะครับ แล้วก็โทรไปบอกไลอัน เพื่อบอกให้เขาออกไปจากวิลล่านี้ซะ แต่ด้วยความสงสัยนะครับ ซีก็เลยถามเขาว่ารู้ได้ยังไงว่าเมดิสันพักอยู่ที่นี่ ไลอันก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ เขาได้แต่ง้อเธอ เพราะคิดว่ากำลังคุยอยู่กับแฟนสาว สักพักซีก็มาชวนเจสสิก้ากับไลอันไปเที่ยวด้วยกัน ขณะที่กำลังเที่ยวกันอยู่ ไลอันก็ได้คุยกับเจสสิก้าตามลำพัง เขาถามเธอว่ารู้จักกับซีมานานหรือยัง เพราะเขาอ่ะไม่ไว้ใจซีเลย ไลอันบอกว่าหลังจากที่ห้องของเมดิสันถูกงัด พาสปอร์ตก็หายไป เขาก็งงมากว่าทำไมอ่ะเมดิสันถึงยังมีกระจิตกระใจจะเที่ยวต่อ มิหนำซ้ำยังมาเช่าวิลล่าสุดหรูอีก และคำพูดของไลอันนะครับ ก็ทำให้เจสสิก้าฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่ามันน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลซะแล้ว และพอซีเห็นทั้งคู่คุยกัน เธอเลยเข้ามาขัดจังหวะ แล้วก็พาพวกเขาไปเที่ยวด้วยกันต่อ ซึ่งทั้งเจสสิก้าและไลอันนะครับ ก็ยังแอบคุยกันเรื่องของซีอยู่ ซีก็เลยตัดสินใจชวนทั้งสองคนกลับวิลล่า แล้วอยู่ๆนะครับ เจสสิก้าก็พูดแขวะซีไปว่าจะกลับเลยก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยววิลล่าจะถูกงัดอีก ซึ่งนั่นก็ทำให้ซีโมโหมากนะครับ แต่ก็ทำได้แค่เก็บอาการเอาไว้และคืนนั้นขณะที่ทุกคนอยู่ในที่พัก ซีก็เห็นเจสสิก้าส่งข้อความหาเมดิสัน และอยากจะถามเรื่องของซี เพราะห้องของเมดิสันก็ถูกงัดเหมือนกับห้องของเธอ สักพักซีก็เห็นเจสสิก้าเดินออกจากที่พัก ซีก็รีบตามออกมาด้วยนะครับ เจสสิก้ากำลังลากกระเป๋าออกจากที่นี่ เธอก็เลยบอกกับซีว่าเธอสามารถหาที่พักเองได้ และจะไม่รบกวนซีอีก แต่ซีก็ยังอาสาจะไปส่ง ซีเริ่มสงสัยขึ้นมานะครับ ก็เลยถามเจสสิก้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจสสิก้าก็เลยพูดตามตรงว่าเธอไม่ไว้ใจซี เพราะทั้งเมดิสันและตัวเธอเองต่างก็ถูกงัดห้อง และซีก็อยู่ด้วยทั้งสองเหตุการณ์ แถมวิลล่านี้ที่ซีหลอกว่าเช่าอยู่กับแฟน แต่จริงๆอ่ะมันเป็นชื่อของเมดิสัน เจสสิก้าก็ได้ยื่นเงินให้ซีและบอกว่าอย่าได้มายุ่งกันอีก นั่นก็เลยทำให้ซีโมโหมากนะครับ จับหัวเจสสิก้ากระแทกกำแพงจนเธอล้มลง และซียังตามไปจัดการเธอ ขณะที่เธอคลานหนีและก็ร้องขอชีวิต ซีได้เอาศพของเจสสิก้าใส่ลงในกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ และทำความสะอาดลบรอยเลือดเพื่อทำลายหลักฐาน ตอนนั้นไลอันก็เดินมาพอดี ซีก็บอกให้ไลอันกลับไปในคืนนั้นซีวางแผนจะฆ่าไลอันทิ้งนะครับ แต่ไลอันก็ดันโพสต์รูปภาพของทุกคนที่มาเที่ยวด้วยกันไว้ ซีก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ เช้าวันต่อมาซีได้บอกกับไลอันว่าเจสสิก้าได้กลับบ้านไปแล้วเพราะว่ามีงานด่วนเข้ามา และพอไลอันมาเปิดดู ไอ จี ของแฟนสาว ก็เห็นเธอโพสต์รูปว่ามีแฟนใหม่แล้วทำให้เขาเสียใจมาก ไลอันก็เลยขับรถออกไปเพื่อปกปิดความเสียใจ ซีก็ขับรถตามเขามาแล้วก็เข้าไปคุยกับเขา ไลอันบอกว่าเขารู้ว่าเมดิสันน่ะเปลี่ยนไป เขารู้จักเธอดี นั่นก็เลยทำให้ซีรู้สึกระแวงนะครับ ว่าไลอันน่ะจะเริ่มรู้อะไรแล้วหรือเปล่า ซีก็เลยวางแผนการใหม่ทันทีคืนนั้นเธอก็เลยใส่ยาลงไปในเหล้าให้ไลอันกิน และทำทีเหมือนว่าจะมีอะไรกับเขา เพียงแต่เธอต้องการทำให้ไลอันหลับเท่านั้น แล้วก็ใช้ใบหน้าของเขาปลดล็อกโทรศัพท์ เพื่อลบรูปของเจสสิก้าที่มีรูปของซีติดอยู่ในโพสต์นั้น เช้าวันต่อมาซีก็ได้ขับรถมาส่งไลอันที่ท่าเรือ เพราะถึงกำหนดกลับของเขาพอดี จากนั้นซีก็ได้นำหลักฐานต่างๆของเมดิสันมาเผาทำลายทิ้ง แต่เธอก็ได้เก็บไดอารี่ของเมดิสันเอาไว้ พอเธอได้อ่านแล้วก็รู้สึกชอบส่วนไลอันนะครับก็นึกถึงอดีตของเขากับเมดิสัน พอเห็นรูปถ่ายของเธอที่ถ่ายคู่กับตุ๊กตาหมี เขาก็ตัดสินใจยังไม่กลับประเทศ และจะตามหาแฟนสาวต่อ ไลอันได้ย้อนรอยมายังที่พักของเธอ แล้วก็เอารูปของเธอใน ไอ จี ที่ถ่ายกับแฟนคนใหม่ ไปถามตามรีสอร์ท แล้วก็ได้พบกับชายชาวอังกฤษ ที่เข้ามาจีบเมดิสันในคืนแรกที่เธอมาถึงเมืองไทย ไลอันบอกว่าเขามาตามหาคนที่ห้องพักเคยถูกงัดเมื่อไม่นานมานี้ พอให้ดูรูปถ่ายนะครับ ชายคนนั้นก็บอกว่ารูปภาพมันแปลกๆ เขาจำได้ว่าตอนนั้นน่ะท้องฟ้ามืดเพราะว่ามีฝนตกตลอด แต่รูปท้องฟ้าในภาพนี้มันสดใส ทำให้ไลอันนะครับค่อยๆดูภาพอย่างละเอียดจนพบว่าภาพมันถูกตัดต่อ ซึ่งภาพจริงๆนั้นน่ะเป็นภาพของซีต่างหาก ไลอันเริ่มจับต้นชนปลายเหตุการณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้แอบไปที่วิลล่าอีกครั้ง เขาเข้าไปค้นห้องแล้วก็เจอกับไดอารี่ของเมดิสัน ตอนนั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนมา เขาก็เลยรีบไปแอบและเข้าไปทำร้ายซีจนสลบ ไลอันจับเธอมัดไว้ พอซีฟื้นขึ้นมาเขาก็เค้นถามว่าเมดิสันนั้นอยู่ไหน ถ้าไม่บอกมาเขาจะแจ้งตำรวจให้มาจับ แต่คำขู่พวกนี้นะครับ ก็ไม่สามารถทำให้คนอย่างซีกลัว เธอเย้ยกลับไปว่า ตำรวจคงไม่เชื่อที่ไลอันพูดหรอก เพราะเขาทำร้ายเธอและยังจับเธอมัดอีก สักพักซีก็ได้หลอกให้ไลอันไปยังท่าเรือ เธอบอกว่าเมดิสันอยู่แถวนั้น แล้วซีนะครับก็อาศัยจังหวะกระแทกไลอันจนตกน้ำ แล้วก็ใช้เชือกที่มัดมืออยู่รัดคอเขาจนเสียชีวิต ซีเอาศพของไลอันขึ้นไปไว้บนเรือ โดยเอาผ้ามาปิดเอาไว้ แล้วก็ได้ค้นข้าวของของเขาจนไปเจอกับแหวนที่เขาจะขอแต่งงานกับแฟนสาว ซีก็รีบเก็บมันเอาไว้ จากนั้นซีก็ได้ใช้บัญชีของเมดิสันโพสต์ข้อความว่าเธอถูกไลอันทำร้ายทำให้พวก เอฟ ซี เชื่อ และก็มาเม้นเห็นใจเธอต่อมาซีก็ได้ขับเรือออกไปยังเกาะร้างอีกครั้ง เพื่อจะทำลายศพของไลอัน แต่พอไปถึงเธอก็พบว่ามีร่องรอยของกองฟืนที่มีปลาปิ้งปักอยู่ แล้วก็มีขวดน้ำรองน้ำฝนเอาไว้ และที่ขอนไม้ก็มีรอยขีดนับจำนวนเพิ่มขึ้น ซีก็เลยแน่ใจว่าเมดิสันยังไม่ตาย เธอรีบไปเอาพลั่วตักทรายมาทำเป็นอาวุธ และขึ้นไปบนเขาเพื่อตามหาเมดิสัน แล้วตอนนั้นเองซีก็ถูกไม้ฟาดอย่างจังนะครับ ด้วยมือของเมดิสันจนสลบไปเมดิสันยังไม่ตาย เพราะใช้วิชาการดำรงชีพของเนตรนารี จากนั้นเธอก็รีบไปที่เรือแล้วก็เจอศพของไลอัน และพอซีรู้สึกตัว เธอก็วิ่งตามลงมาก็พบว่าเมดิสันน่ะได้ขับเรือหนีไปไกลแล้ว ซีชักสีหน้าแล้วก็ยิ้มที่มุมปาก เหมือนกับประชดในชะตากรรมของตัวเอง แล้วหนังก็ได้จบลงสรุปนะครับ เมดิสันรอดชีวิตมาได้เพราะไหวพริบในการเอาตัวรอด คนเราทุกคนย่อมมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดอยู่แล้ว คำว่ารู้หน้าไม่รู้ใจยังคงใช้ได้อยู่เสมอ คนบางคนเข้ามาในชีวิตเหมือนจะหวังดีนะครับ แต่จริงๆแล้วแอบประสงค์ร้ายก็มีอยู่มากเหมือนกัน แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ